เอาละครับ โอ้ย
เป็นไร
สำลักน้ำลาย
เฮ้ยเป็นไร
สำลักสำลักน้ำลายสำลัก
หุยตกใจ
สำลักสำลักน้ำลาย
นึกว่าทางรายการของเราจะต้องเรียกรถพยาบาลแล้วเพราะตอนนี้รายการสดโอเคนะคะเข้าสู่ช่วงที่สามหายดียัง
โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย หายดีแล้วหายดีแล้ว
โอเคค่ะ ช่วงที่สามของเรานะคะสำหรับช่วงเด็กเทคโน
ครับ เทคโนฮะ
นั่นเองวันนี้เราจะมาอัปเดตในเรื่องราวเกี่ยวกับข่าวสารในเรื่องของเทคโนโลยี
โอ้ย
gadget ต่างๆ Android ต่างๆรวมถึงในเรื่องของเกมใน
ครับ
Facebook วันนี้เรามีเกมเกมแบบว่าเกมเลี้ยงสัตว์
อ่า
เอ อ
อ่า
คุ้นๆกันหรือเปล่านะคะสำหรับเกม Farm World นั่นเองนะคะเป็นแบบว่าการ์ดการ์ดเพิ่มเลเวลสัตว์เลี้ยงใครที่เล่นเกมนี้อยู่เนี่ยก็คงจะแบบเฮ้ย happy อ่ะ
เฮ้ยเคยเคยเคยเห็นนะเคยเห็นนะ อ๋อ
เฮ้ยทำให้สัตว์เลี้ยงเราดูแบบดูเจริญพันธุ์อ่ะ
หึ
ทำให้แบบว่าดูโตขึ้นอ่ะเดี๋ยวดูเดี๋ยวเราจะมีภาพมีภาพมีคลิปมาให้ดูนะคะเป็นการ์ดนั่นเองนะคะวันนี้เรามีเทคนิคในการเพิ่มผลผลิตให้กับสัตว์เลี้ยงของเพื่อนๆเพื่อนๆทุกคนที่เล่นเกมนี้เขาจะเรียกว่าเกษตรกร
อ๋อโตขึ้นโตขึ้นโตขึ้นเนี่ย อ๋อ อ๋อ
เออ ทุกคนที่เล่นเกมนี้จะเรียกว่า
farmer farmer อ่า
อ่าเป็นเกษตรกรนะคะอ่าเทคนิคที่ว่านี่ค่ะนั่นก็คือการไปซื้ออาหารสุนัขมาเพดิกีซื้อมาให้กิน
อ๋อ
พูดเล่นจะบ้าเหรอ
เอ้า
ไม่ใช่นะคะซื้อการ์ดเพิ่มระดับของสัตว์เลี้ยงนั่นเองนะคะการ์ดนี้เนี่ยเพื่อนๆจะต้องเข้าไปซื้อในร้านค้าประเภทเครื่องมือนะคะร้านืค้าประเภทเครื่องมือนะคะ
อ ม ที่อยู่ในร้านอยู่ในอยู่อยู่อยู่ในอยู่ในเกมอยู่ในเกมอ่า
อยู่ในเกมนี่แหละ เออเข้าไปที่ประเภทเครื่องมือนะคะซึ่งการ์ดเนี่ยจะมีราคาต่างกันตามชนิดของสัตว์นะคะเพื่อนๆโดยมีสามชนิดคือไก่
อืม
วัวนมแล้วก็หมูพริกพริกอุดอุดอืมซึ่งการ์ดทุกใบนะคะจะมีวิธีการใช้ง่ายๆเหมือนกันหมดเลยค่ะเพียงแค่คลิกนะคะใช้กับสัตว์ประเภทนั้นๆซื้อของไก่มาอ่ะคลิกที่ไก่ถ้าถ้าคลิกที่หมูไม่ได้นะคะแล้วก็จะมีตัวเลขระดับของสัตว์เนี่ยเพิ่มขึ้นมาว่าเฮ้ยเกรดของสัตว์เนี่ยระดับเท่าไหร่ถ้าใช้การ์ดสามใบก็จะเพิ่มไประดับที่สามนะคะเราจะมีภาพมีคลิปมาให้ดูอ่ามีภาพมาให้ดู
อืม อ่ะ คือ หลังจากใช้การ์ดเนี่ยสัตว์เขาบอกว่าสัตว์เลี้ยงเนี่ยจะได้รับพลังแฝง
ใช่
จนเปล่งแสงออกมาเห็นไหม
เพิ่ม skill เพิ่ม skill ให้กับสัตว์
ไก่มีแสง
ใช่จะดูแบบเฮ้ยฉันมีอำนาจขึ้นมาทันทีเลยอะไรอย่างนี้ประโยชน์นะคะของของการเพิ่มระดับสัตว์เลี้ยงนะคะจะช่วยเพิ่มจำนวนของผลผลิตให้มั่นคงนะคะในทุกๆ ครั้งที่สัตว์เนี่ยให้ผลผลิตก็คือว่าสมมติว่าไก่อ่ะมันให้มันมันมันแบบมันออกไข่มันออกไข่สิบฟองอ่ะวันหนึ่ง
มันมันมัน เมื่อกี้ก็บอกว่าไก่คลอดไข่
ออกไข่
โอเค
ไก่ออกไข่สิบฟองแต่ถ้าเกิดว่าเฮ้ยใช้การ์ดเนี่ยใช้การ์ดไปปุ๊บเพิ่มพลังจากสิบฟองอาจจะเป็นวันหนึ่งในยี่สิบสามฟอง
ไก่ออกไข่ อุ้ย
เฮ้ยออกเยอะไปมาก
ขี้โกงปะเนี่ย
ใช่แต่ว่าเนี่ยแม้ว่าเราจะดูแลไม่ดีนะคะให้อาหารแค่วันละครั้งเนี่ยแต่การ์ดเพิ่มระดับนะคะก็จะช่วยเพิ่มจำนวนผลผลิตเนี่ยให้เสมอเสมอซึ่ง
อ๋อ
ระดับสัตว์เลี้ยงที่เพิ่มขึ้นทุกๆหนึ่งระดับนั้นนะคะจะเพิ่มผลผลิตให้ได้ทีละหนึ่งถึงสองหน่วยค่ะหากเพิ่มไปห้าเลเวลก็จะมีโอกาสให้ผลผลิตมากกว่าปกติเนี่ยสูงสุดคือตั้งสิบหน่วยอ่าก็คือต้องดูแลสัตว์ให้ดีๆนะคะให้อาหาร
อื ม เช่นเดียวกับทุกสัตว์ใช่ไหมเพราะว่าถ้าเกิดเป็นวัวเนี่ยก็แบบว่าให้ได้จำนวนนมเพิ่มขึ้น
ทำไม นมได้หลายถัง
คือคือหมายความว่าพอพอให้วัววัวมีแสงเสร็จปุ๊บเนี่ย
เออ อืม
เขาเรียกอะไร
รีดนมได้นมเป็นถังอะ
หัวหัวหัวนมวัวจะงอกขึ้นเพิ่มขึ้น
หัวนมมันไม่เพิ่มขึ้น แต่มันจะสามารถรีดนมเขาเรียกว่าเป็นถังนมเป็นนมนมเอาไปขายเนี่ย
อ๋อคือรีดนมได้มากขึ้นหัวนมไม่เพิ่มนะ
เออตอนแรกอาจจะแบบ ไม่เพิ่มไม่เพิ่ม
อ๋อโอเค
ตอนแรกอาจจะแบบแค่แบบ แค่สิบสามถัง แต่ว่าเฮ้ยถ้าเกิดใช้การ์ดตัวเนี้ยมีมีแสงปุ๊บเฮ้ยอาจจะรีดได้แบบสามสิบถังอะไรเงี้ยยี่สิบหกถังอะไรเงี้ยเอาไปขายได้เงินเยอะอีกนะคะอ่ะการ์ดเพิ่มระดับสัตว์เลี้ยงนะคะจะหมดไปหากสัตว์เลี้ยงของคุณเนี่ยตายนะคะ
อ๋อ อ่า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  อ่า
ต้องดูแลดีๆ
อ
ให้อาหารมันดีๆนะคะ
ื ม
ดังนั้นควรเพิ่มระดับสัตว์เลี้ยงในทันทีที่ซื้อมานะคะ
อ๋อ
อ่าเพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุดซื้อมาปุ๊บอ่ะเติมการ์ดทันทีเพิ่มให้มีแสง จะได้ผลผลิตพอผลผลิตเยอะเราก็เอาไปขายได้ตังค์อีก
อ๋อ
เราเป็นเกษตรกร
ได้ได้ได้ตังค์ในเกมใช่ไหม
ในเกมในเกมต้องเป็นเกษตรกรในเกมมา
อ๋อ
FarmWorld อ่ะเออโอเค
นี่เลยถ้าเกิดว่าได้ตังค์แค่ในเกมแล้วก็นะ นะฮะ
ทำไมคะ
ผมไลฟ์พอแล้วกัน เพราะว่าที่เสียนี่นี่นี่ใช้เวลาเยอะนะเนี่ยนี่ลงทุนเวลานะเนี่ยแต่ได้เงินในเกมนะเนี่ยไม่ได้นะเนี่ยต้องแลกตังค์จริงได้แล้วนะเนี่ย
ข้อนี้ คือถ้าเป็นตังจริงจะ love ว่างั้น
ต้องฝากแบงค์ได้แล้วอ่ะ หรือมันขายได้ไหมว่านมมาแล้วขายเพื่อนใน
โอ้โห
Facebook โอนเงินผ่าน PayPal เข้าธนาคารไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้
ไม่ได้งั้นไลฟ์พอ
เหมือนกันไรก็บอก
ไม่ไลฟ์ ไม่ได้
ถ้าได้เงินจริงก็ดีแต่ก็ไม่รู้ด้วยว่าการ์ดเกิดนี่ก็ต้องแบบจ่ายตังค์เปล่า
ของไม่แน่นะเพราะว่ามันเป็นแบบว่าแอปพลิเคชันเสริม
หรือเปล่า
มันเห็นแบบเร่งนมเงินสุดยอด booster มันคงต้องมีอะไรบ้างแหละเนี่ย
โอ้ ไข่งอกมาหลายฟองคลอดออกลูกออกไข่มาหลายฟอง
ไข่งอกพูดเหมือน
ออกไข่นะคะ
ออกไข่นะอืมเป็นถั่วงอกเลยไข่ไก่
โอเค มาวันนี้กดไลค์ก็พอนะคะ
ครับ
มี เอส เอ็ม เอส มาพูดถึงประเด็น topic ของเราอีกไหมดูกันดีกว่าแพ้ครับ
แพ้ครับ แต่ผมเข้าใจหัวอกผู้หญิงดีเพราะเธอคู่กรรมของผม เอฟ
เอฟ โฟ
โฟร์
มีรูปด้วยนี่ไฮโซอ่ะเอฟโฟมาก
ตรงนี้เรียกเราจะเรียกนายว่าเต้าหมิงซื่ออ่า
ต้องหมิงซื่อ เฮ้ย
ก่อนจะหาผู้ชายจริงใจขอหาผู้ชายจริงจริงจริงๆให้ได้ซะก่อนแป้งจ๋า เออ
เบนส์ love ว่ากด love มากผู้ชายจริงสมัยนี้หายากจริงค่ะนั่งข้างๆนี่ก็ไม่รู้ว่าจะจริงหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ย แน่นอนฮะผมเนี่ยโคตรผู้ชายแล้ว แฟชโชอิงพี่อลิส เอฟ โฟร์ พี่จอมโจรพี่เจเจตุนซ่าอ่าสวัสดีทุกคนนะฮะอย่าลืมนะส่งเข้ามากันอีกหน่อยนะฮะจะแจกแล้วนะฮะอะไรเนี่ยรักรักแพ้ไม่ได้แพ้ระยะทางแต่แพ้ใจเธอเมื่อเธอเริ่มโกหกเราเฮ้ย
สวัสดีนะคะ อืม รักแท้ แต่แพ้ใจเธอเมื่อเธอเริ่มโกหกเราเฮ้ย ลุ้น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 รางวัลลุ้นรางวัล
ลุ้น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 
โอเค พักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้าปล่อยคลิปค่ะกลับมาเจอกันค่ะ